สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวิธีเข้าข้างกันดูนะคะ เข้าข้าง เสื้อที่เราทำ นะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็เอาด้านผิดเนี่ย คือคว่ำชิ้นงานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราถอดออกมาจากแบบแล้ว แล้วก็คว่ำชิ้นงานลง ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง แล้วก็เอาเข็มหมุดตรึงไว้ ให้มันอยู่ในระดับ อย่างนี้นะคะ ให้รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะ ถักตะข่ายแล้วมันก็จะสามารถที่จะเดินตะข่ายไปได้อะค่ะ วิธีที่ เข้าข้างนี่ก็มีหลายแบบนะคะ จะ จับขึ้นมา ประกบกัน เอาสองชิ้นนี้ประกบกันนะคะ ประกบกันแล้วก็ถักโซ่ติดไปเลยก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะทำวิธีนี้ วิธีเดินตะข่าย ถักตะข่ายใส่ลงไป เชื่อมโยงไปนะคะ แต่ก่อนอื่นแล้วก็ต้องตึงเข็มหมุดเหมือนกับตอนที่เราทำตะข่ายในตัวมันนะคะ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเดินตะข่ายไปนะคะ ตอนช่วงที่เราคือทำตะข่ายเนี้ยเราต้อง ใช้ เวลานิดนึง มันจะรู้สึกว่า มันช้านิดนึงอะค่ะ ต้องทำแบบใจเย็นๆ ถ้าไม่สวยเราก็รื้อทำใหม่ได้ ตามใจของเราเลย แต่บางตัวก็จะใช้วิธีที่ ถักไปเลยไม่มีตะเข็บนะคะ ไม่มีตะเข็บข้าง ก็จะใช้วิธี ใช้ดอกเนี้ยพับไปด้านหลังของ แพทเทิร์นในแบบของเราอะนะคะ แล้วก็จะถักต่อกันไป เดี๋ยววันหลังจะลองทำให้ดู มันก็จะเป็นเสื้อที่ไม่มีตะเข็บ มันก็จะทำได้แค่เฉพาะว่าบางแบบบางตัวเสื้อเท่านั้นนะคะ บางแบบ บางอย่างก็ทำแบบบางแบบเสื้อบางแบบนี่ก็ทำไม่ได้ที่ว่าไม่มีตะเข็บ มันก็แล้วแต่ความชอบและความชำนาญของแต่ละคนของแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยววันนี้จะลองทำ จะมาทำแบบนี้ดูก็ ถักโซ่หนึ่งก่อน ถักโซ่เป็นห่วงนี้นะคะ เพื่อว่าไม่ให้มันหลุด หรือจะใช้วิธีมัดก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะคะ นะ แล้วก็ถักโซ่ไป ทำเหมือนกันเลยค่ะ ถัก ตะข่ายเหมือนกับที่เราทำตามตัวเสื้อเลยค่ะ จะทำวิธีคือเราจะถักให้มันเดินไปทางไหนก็แล้วแต่เราอะนะคะ ว่าให้มันจัดดูให้มันสวยงามถูกใจเรา บางทีมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวอุ้ยจะต้องทำเป็นเหลี่ยมเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ย คือมันอยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวของ แต่ละบุคคลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แรกๆใหม่ๆก็ ทำออกมามันก็ไม่ได้สวย แต่ตอนนี้สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเพียงแต่ว่า ก็ ทำมาใส่ได้ ค่ะ อันนี้จะใช้ พันหัวเข็มข้างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเชื่อมต่อกันไปเลย ตรงนี้ใช้ ดูตามความเหมาะสมของมันเลยนะคะ บางทีก็ พันหัวเข็มบ้างบางทีก็ไม่ได้พันบ้างเราก็ดูจัดวางลองพอถักโซ่มาแล้วเราก็ลองทาบดูอะค่ะว่ามันไปได้ไหมถ้ามันไปไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรหรือว่ามันไปได้แล้วก็โอเค เนี่ยค่ะง่ายๆก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่า จะถักยังไงจะทำโซ่แบบไหนทำตาข่ายแบบไหนให้มันสวยงามอันนั้นก็แล้วแต่ ความสามารถของแต่ละท่านเลยนะคะ มันไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวอะไร หรือว่าถ้าเราทำแบบนี้เราไม่ถนัดเราก็ใช้วิธีจับประกบกันแล้วก็ถักโซ่ติดกันเลยเชื่อมเลยก็ได้ค่ะ ไม่ผิด นะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเวลาเราไปใส่แล้วก็ จะ มองไม่เห็นตะเข็บ แล้วก็เหมือนกับว่า ดอกไม้ของเราเนี่ยมันก็ชนกันตามปกติของมัน นะคะไม่ได้มีอะไรยากเนี่ยค่ะ งานโครเชต์ไอริชต้องใช้ความ อดทนนิดนึงแล้วก็ ใจเย็นด้วยค่ะ ช้าๆได้เสื้อตัวงามนะคะอันนี้เป็นสโลแกนเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ถักง่ายๆสบายๆสไตล์ฝนทิพย์นี่ก็เป็นสโลแกนของฝนทิพย์เหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็ไม่มีอะไรยากสำหรับเรานะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เอาที่ถูกใจเรา นะ ทำง่ายใส่ได้ ใส่แล้วสวย อันไหนไม่สวยเรารื้อ เนี่ยค่ะ นะ โยงมา โยงเลยค่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาตามช่องว่างมันเนี้ยค่ะ แล้วเพื่อ ให้มันเชื่อมติดกันให้ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำแบบนี้ หรือว่าจะมีวิธีไหนที่ มันง่ายกว่านี้ก็ไม่ผิดอีกนะคะ ทำได้เลย ก็ลองดูหลายๆแบบหลายๆอย่าง ค่ะ อันนี้มันอยู่ที่แบบความสามารถที่เฉพาะตัวจริงๆนะคะ ไม่มีกันว่าผิดนะ เอาที่เราทำได้สบายใจ นั่นก็โอเคแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงรักแร้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเสื้อ แขนในตัว ก็จะ ประกบไป ถักขึ้นไปถึงจนถึงรักแร้ นะคะ จนนะคะจนถึงรักแร้เลย ประกบติดกัน แต่ว่าเราต้อง ก่อนที่เราถอดจากแบบเนี่ยเราต้องใส่ตัวมาร์กติดไว้นะคะ ช่วงรักแร้ช่วงชายช่วงหัวไหล่เนี่ยต้องติดทุกจุด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลืมว่าตรงไหนมันเป็น จุดที่ว่าจะเชื่อมต่อกัน หรือว่าตรงไหนเป็นไหล่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ก็คือว่าจะถักเชื่อมติดไปจนรักแร้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อที่มีแขน เราจะต้องถักแขนติดกันก่อน ก่อนที่จะมาถักชาย นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าข้างเนี่ย เราจะต้องใส่วงแขนไปก่อน มันก็มีข้อแม้มีวิธีทำ หลายๆอย่างที่แตกต่างกัน บางคนก็จะเข้าข้างก่อน แล้วก็มาเข้าแขนทีหลัง อันนั้นก็ได้ก็ไม่ผิดอีกนะคะ มันมีหลายวิธี ก็อันไหนที่สะดวกที่ทำได้แล้ว เราสบายใจเราทำได้แล้วเรามีความสุข เราก็จับเอานั้นทำเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำไอริสนะคะ แล้วก็เราจะได้มีเสื้อสวยๆมาใส่โชว์กัน วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ